หัน มีผู้โดยสาร 17 คน ไม่มีผู้รอดชีวิต มีข้อสันนิษฐานว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากกัปตันดื่มแอลกอฮอล์ก่อนขึ้นเครื่อง และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองคือ หลังจากเกิดอุบัติเหตุดังกล่าว คุณชนะมนแห่งตระกูลอดุลภักดี ได้รับเลี้ยงบุตรสาวกำพร้าของนายฉัตรชัยผู้เป็นกัปตัน เกิดการตั้งคำถามของสังคมว่าทำไมต้องรับเลี้ยงลูกของผู้ก่อเหตุโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ มีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงหรือไม่ โปรดติดตามได้ในข่าวช่วงถัดไปค่ะ
นายน้อยครับ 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 นี่เป็นลูกสาวกัปตันฉัตรชัยครับนายน้อย
พี่ชาย
พ่อของเธอตายไปแล้ว ความผิดเขาทั้งหมด เธอต้องเป็นคนชดใช้ และอีกอย่าง เธอไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพี่ชาย เรียกได้แค่ชื่อฉันเท่านั้น เข้าใจไหมฉันถามว่าเข้าใจไหม
คุณพลอย วันนี้ไม่ต้องไปช่วยงานป้าแล้วนะ วันนี้นายน้อยกลับมาแล้ว
อืม ชนมนกลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่นายน้อยเขาก็ไปต่างประเทศตั้ง3 ปีแล้วนะ นานๆกลับมาที ยังไงอ่ะคุณพลอยก็ต้องระวังในเรื่องการพูดอะไรหน่อยนะ พยายามอ่ะพูดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่งั้นนะเดี๋ยวมันก็จะเหมือนแบบไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนอ่ะถ้าเกิดว่าเราพูดเยอะ
Flex TV, an exciting world of trending dramas.